ข่าวดีครับ โอกาสได้งานของชาวหาดใหญ่และพี่น้องชาวภาคใต้มาถึงแล้ว บอกเลยว่างานนี้นะครับมีทั้งตำแหน่งงานในบริษัทดัง แล้วก็ยังมีเวิร์กช็อปด้วยนะครับ พบกับงาน JobFair สองพันยี่สิบห้า ที่จังหวัดสงขลา งานนี้นะครับมีบริษัทดังๆกว่า เจ็ดสิบ บริษัทมาเปิดรับสมัครคนทำงาน แล้วตำแหน่งงานที่เปิดรับนะครับก็มีเยอะมากๆด้วย แล้วก็ยังมีการบรรยายให้ความรู้นะครับในหัวข้อ Learn to Earn ทักษะ สองพันยี่สิบห้า เรียนรู้เพื่ออยู่รอด ยังไม่พอนะครับ งานนี้เนี่ยยังมีการฝึกและก็สาธิตการประกอบอาชีพอิสระ ทั้งงานบาริสต้า การจัดสวนขวดขนาดจิ๋ว การทำปอเปี๊ยะกุ้ง การทำวุ้นดอกไม้สามมิติ และอื่นๆ และถ้าคุณเป็นคนหางานที่อยากเจอกับงานที่ใช่นะครับ JobThai ก็ยกทีมมาหาคุณถึงที่งาน เพื่อแนะนำการใช้งาน JobThai ให้เจองานที่ตรงใจมากที่สุด แถมคุณยังสามารถร่วมกิจกรรมที่บูธของเราเพื่อรับของรางวัลได้อีกด้วยนะครับ งานจะจัดวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มีนาคมนี้เวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ห้อง Convention Hall ใครที่สนใจก็อย่าลืมล็อกวันเอาไว้แล้วก็ไปเจอกันที่งานนะครับ